สบายดีเด้อพี่น้องนะกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางมาเฮ็ดภารกิจของเฮาเนาะก็คือเฮามาอยู่จุดนี้เนาะพี่น้องเป็นจุดที่ว่ามีประชาชนเนาะกลุ่มหนึ่งก็คือเพิ่นมาตั้งอ่าถิ่นฐานหรือว่าอาศัยอยู่นี่เนาะเป็นครอบครัวเนาะประมาณสิบครอบครัวเนาะเนี่ยพี่น้องจะเป็นจุ่มๆอยู่นี่เนาะก็คือรอบๆมันเป็นภูผาป่าดงเมื่อเนาะพี่น้องนี่อ่าเนาะอันนี้เป็นทางที่เฮามานะอ่ารอบๆเนาะพี่น้องเขาจะให้เบิ่งเนาะนี่อ่าประชาชนอยู่เขตนี้ก็คือเพิ่นอ่าส่วนหลายเนาะที่เพิ่นเฮ็ดก็คือจะตัดฟืนแบบนี้ปาไว้นี่แล้วก็ขายเนาะเวลาที่ว่าเฮาขี่รถกายทางตรงนี้เนาะเราก็จะเห็นเขาเจ้าขายฟืนบางที่ก็ขายหนออยู่นี่เนาะขายหนอขายผักแล้วก็ขายฟืนเนาะหลักๆของเพิ่นก็คือตัดฟืนแบบนี้มาขายเนาะนี่เพื่อว่าเอาเงินมาเลี้ยงชีพนะพี่น้องเนาะนี่ก็จะเป็นกองแบบนี้แหละเพิ่นนะนี่ตัวนี้เป็นหลังคาที่เพิ่นสร้างตั้งอยู่เนาะก็เก่าแก่พอสมควรเนาะก็พอดีว่าเขาได้รับแจ้งมาว่ามีเด็กน้อยเนาะพี่น้องเด็กน้อยที่ว่าอ่าอายุได้สิบปี แต่ว่าปากบ่ออกเนาะเขาก็เลยว่าอยากเข้าไปอ่าสอบถามเบิ่งรายละเอียดความจริง แล้วก็อยากให้แต่ละคนคอมเมนต์บอกหรือว่าแนะนำวิธีการรักษาเนาะเพื่อให้ทักษะดีขึ้นกว่าเก่าเนาะก็อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละเนาะบ่แม่นหมู่บ้านเนาะอาจจะเป็นทับเป็นปางเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องเป็นอะไรเฮาก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าเนาะสบายดีพ่อ
อืมครับ
สบายดีจ้ะนางสบายดีอยู่เนาะนาง
นบแม่
นบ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 
นบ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 อายนบอายเด้
เราเอ๊ะ เอาผ่าน
อ่
นบไอ้
บอกเรานี่สบาย
เออ
า
ดีเลี้ย
สบายด
สบายดีแม่อ่าเจ้าเจ้า
ีสบายดี
เจ้าเจ้า
อ่าครอบครัวเฮามีนำกันจักคนก็พ่อขออนุญาตถามเด้
เจ้าอันลูกหญิงมีสามลูกชายมีสองเพิ่นก็ลงเงินลงเพิ่นลงมันแหละแต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่เอ้เพิ่นก็บ่มีเงินหาจะกิน
เออจะเราเมื่อเราห้าพี่น้องส่ง
เฮานี่อยู่นี่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่มีเงินเฮาก็อยู่นี่มีแต่ใส่หมองใส่เบ็ดหากินเองนอกก็อันนี้สบายอันนั้นความทุกข์ความยาก
อ๋อ อัน ที่พ่ออันเดี๋ยวนี้นี่อยู่เฮือนหลังนี้นี่มีแต่แม่พ่อแม่กับลูกผู้นี้เนาะ
อืมอืมอืม
เจ้า เจ้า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 
อ๋อ ขออนุญาตถามได้อันพ่อชื่อหยังก็
ทองดี
ชื่อเท่าดี
ท้องดีเนาะ
อืม
เออ
อ่าอายุจักปีแล้วก็
ทองดี อายุห้าห้าห้าสิบหกปีปีนี้
ห้าสิบหกปีเนาะ
ห้าสิบหก
เออ
อืมอีแม่ได้ชื่อหยังก็
ไป นางเบ
น างเบ
อายุจักปีก็ไหม
มันอ่ะก็ห้าห้าห้าสิบสอง
ห้าสิบสองปีเนาะ
นาย
อืมอีนางชื่อหยังเด้
นางเกต
ชื่ออีนางเกต นางเกตอืม
นางเกต
นาง
อื
นางเกตได้ได้สิบปี
ม สิบปีแล้ว
เออสิบปีปีนี้แล้ว
เออได้สิบปี
กับผู้นี้เนาะที่เขาล้มฮอดว่าเว้าบ่ได้เนาะ
ในปีนี้ อืม
ปากบ่ได้เนาะ
เจ้า
อืมปากบ่ได้
<coughs> อื
ปากบ่ได้
มีแต่
ม
อะเนี่ย
เนี่ย
ตอนนั้นปโล
เนี่ยว่า
อันนั้นได้เข้าโรงเรียนบ่
บ่บ่เข้า
บ่เข้าเข้า
บ่เข้า
บ่เข้า
เขาเฮียน
เฮ็ดจะได้เฮ็ดจะได้เข้า
ปากบ่ออก
อันจะปากน้ำเพิ่นบ่
ปากบ่ออกหันโอ้
บ่ออกหันโอ
ได้
เข้าบ่
ไอ้นั่นอยู่
อืม
ปากบ่ออกหันโอ้
น้ำพ่อน้ำแม่แล้วตอนนี้
มีแต่อยู่นำพ่อนำแม่แหละเนาะ
อือมันอยู่น้ำพ่อน้ำแม่
อืมอยู่นำพ่อนำแม่
อืม
สมมุติว่าคนเขาก็เก็บ
ลูกหลายคนก็บ่เป็นก็มีแต่ผู้เดียวนี่เป็นปลุหัน
อันน่ะอีพ่ออันอยู่นี่นี่อาชีพเฮาเฮ็ดหยังก็
เอ้ยอาชีพเฮ็ดหยังไอ้แท้เนี่ยยังมาจุดเตือ
เฮ็ดไร่เนาะ
อืมไม่ใช่
ไงได้มาจุดเตือ
อ
เฮ็ด
แล้ว
ืม
ให้เลี้ยงเลี้ยงควาย
นี่ยังอัน
โดยโดย
บ่มาควายตัวหนึง
มันก็ว่ากัน
ไป
ตัวโต
เฮ็ดก็เพิ่นก็ถามไปจ้า
ถึงอันการสิ้นสุดล้วน
ว่า
โดย อันเฮ็ดไร่เนาะแต่ละปีแต่ละปีนี่ได้ประมาณจักเป่าก็
อืมให้ เออได้แต่ชี้เป้าแต่สามเป้าหันได้
เจ้า ลูกเอาเฮ็ดไอ้ดอยนี่
ห้าเป้าหันเออ
เพิ่นได้เป็นเจ็ดสิบแปดสิบอีพ่อได้
นายตั้งเลิศเลิศลัก เรานับ
เบ้
แต่อัน
เช้านับขนาย
เจ็ดเป้า
เบ้
อ๋อ
ชาวเมื่อตัวเพื่อนเบ้
บ่เชื่อว่าทำนี่ทำป่านี่
คือได้น้อยแต่ซั่นน่ะ
อืมเฮ็
ก็ยังว่า
ได้น้อยกับมัน
ดน้อย
ว่าโอ
เข้าบ่งามหันโอ้
เฮ็ดน้อยเข้ามา
้
เข้า
งาม
อืม
บ่งามหันโอ้ก็
เขาตา
เฮาซักเข้าใส่แล้วมัน
อื
เพิ่นได้หลาย
แดดใส่หันโอ้
ม
พ่อได้บ่ได้
แดดใส่แล้วมันก็เข้าก็ตายหันโอ้อืม
พ่อก็เจ็บแด่มีแต่แม่นี่มีแต่แม่ได้เฮ็ด
อืม
อ๋
พ่อก็เจ็บ
ผู้เดียวนี่
อ
เราก็เป็น
โอ้เฮาเฮ็ดผู้
เฮานี่นอน
อัน
เดียว
นอนอู้บ่เชื่อก็ทางอีป้านี่
เป็นหยังก็เพิ่นเป็นหยังก็
เป็นบรรลุ
เป็นวัณโรค
อันถ้าเป็นก็ว่า
อ๋อโดย
อืม
อันน่ะเป็นอันเพื่อนไปนั่นประมาณไปกูดมาเป็นมาโลก
เป็นวัณโรค
โดย
กินยามันโลกนอนแต่อู้นี่แหละพ่อนี่
นี่ก็ดีแล้ว
อ๋อ
ไปมาไปมา
ไปห้องหมอกินยา
เอาเฮ็ดผู้เดียวแม่เฮ็ดผู้
เดี๋ยวนี้ก็
เพื่อนยังก็บ่ได้เฮา
เดียวเออ
เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นแล้วติ
เฮ็ดยัง แล้วนี่ก็
ดีแล
ดีแล้ว
ดี้เนาะ
วกินเหล้ากินหยังแล้ว
ดีแล้วนั่น
อืมโดยโดย
ดีแล้ว
อัน นางชื่อหยังก่อนนาง
มาเกต
นางเกต
อีกเกตอีก
ลองเว้าเบิ่งได้บ่ บ่ได้
เก็บเลือดเรียวคือนะเลือดอะ
เลิกไอ้เลิกไอ้
แล้วไอ้
<laughs>
บ่ได้แลมันไปสร้างปาก
ไอ้ไอ้เอานม
ฮะ
เด้อ
แล้วอะไร
บ่ได้เนาะ
ไอ้
เออบ่ได้
แล้วไอ้
นม
ปาก
เลยมันไปสร้างปาก
ไอ้เขาเอานมแน่
นางนางอยากไปโรงเรียนบ่นาง
บ่
เออตอบไอ้นางเออตอบเอิม
บ่อยากอ่ะ บ่อยากไปอ่ะ
อืม
อืม
เราอื้ออื้อเรา
เป็นน้ำไอ้แม่
ลูกลูกหลานเนาะนี่เนาะ
อืมลูก
ลูกลาแล้วนี่
ลูกหลาหันแหละ
อื
ลูกลาแล้ว
ลูกหลาหันแหละ
ม
โอ้ปตาโชคซานเอ้ยบอกไปก็
กับเพิ่นก็ฮู้ความแบบเวลาเฮาบอกเขาหยังนี่ก็ไปได้อยู่อะ
เออมันหู้หมด
เฮาบอกนี่ฮู้หมดเนาะ
เออหู้
โอ้
ฮู้
หมดแล้ว
แต่ป้า
หมดล่ะ
แต่
หมอ
มันหักปาก
มันปาก
อ๋
บ่ออก
บ่ออก
อ
เออว่าอย่างมันฮู้หมด
บ่
อืม
เออ
ก็ตักน้ำนึ่งข้าวมันหยังก็เป็นอยู่ติ
เออหู้หมด
บ่เฮ็ดเวียกเป็นอยู่บ่
นั่งเทตั้งนั่งเออนั่งเทตั้ง
มาตั้งน้ำน้ำข้าวนั่นบ่ได้
บ่ได้
ยังบ่ได้เถอะ
บ่เป็นเนาะ
เออสิบปีแล้วดูมันได้หดสิบ
บ่เป็น ว่าน่ะว่าว่ามื้อเช้าเนี่ยอาทำ
มันก็บ่ฮู้หยังน่ะเบี้ยปะเงือกปะงากล่ะน่ะมันบ่ฮู้ใต้
อื ม
ว่า
บ่ฮู้เหนือหยัง
ว่าไปมา ยำพอสุดใจนี่พอนั่งให้แต่ละยำกินเหล้านี่
เกะ สงยเกกะไทยหุบไป
อืม
เออสงยเกอะ
คือวันนี้นี่
อืม
อ้าวเมื่อไรเฮาล้มมันบ่เตาล้มบ่เตาเฮาก็นั่งสุดใจแล้วเอาดิ
ที่หุบปะเปลี่ยมาบอกรถนึงแต่งเกลือแต่งนี่
แบบ เว้าง่ายๆคนคนบ่เต็มร้อยเนาะ
เออ
เออ
แม่นเนาะ
คนบ่เต็มร้อยหันแหละคนบ่
เต็มร้อย
คนบ่เต็มร้อยเนาะ
เต็มร้อยหันแหละ
เจ้าเจ้าเจ้า
อื
ลูกลูกใส่เจ้า
ม
งะงะงะงี้งะงี้
แน่พี่น้องก็คือ
ห้องแม่ห้องพ่อก็
อ่าตามเฮาสังเกตเบิ่งก็คือน้องเพิ่นนั่น
อืม
หน้าตาคล้ายๆกับคนทั่วๆไปแบบมันเป็
เออเออคือ
อืม
นลักษณะนี้น่ะ
คือว่าลูกเราเนาะ
อ่าหน้าตาแบบนี้นี่จะเป็นแบบปัญญาอ่อน
เออ อืม แม่
อืม
เนาะบางคนก็ปากบ่เป็นบางคนก็เป็นแนวนึงแนวนึงไปนะ
น่ะแม่น่ะ เออเออเจ้าเจ้า
อ่าแต่ว่าหน้าตาลักษณะหน้าตานี่เป็นแบบนี้เนาะ
เจ้า
ก็บ่ฮู้ว่าเฮาจะฝึกทักษะได้แนวใดเนาะ
เจ้า
อืม
ก็อยากให้อัน
รูปหน้าปก
มีหลายๆคน
อืม
ให้คอมเมนต์เบิ่งเนาะ
อืม
ว่าเออควรเฮ็ดแบบใดพอให้อาการดีขึ้นเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็คือทางอีพ่อหั่นกังวลใจก็คือว่า ยามมีพ่อแม่เบออยู่เนาะก็
อืมเจ้าเจ้า
อ่าอยู่นำพ่อแม่เนาะแต่ว่าอ่าสุมาผียาบาปเนาะก็คือเวลาพ่อแม่ล่วงลับไปเนาะ
อืม
หมดบุญไปสู่บาปเออหมดบาปไปสู่บุญเนาะ
อืม เวลาเนาะเวลาเอา
อ่าหมดเวลาเนาะแล้ว
แม่นแม่นแม่น
ไปเนาะ
เป็นห่วงทางลูกนี้เนาะ
มันเจ้า
แม่นแม่ว่า
เป็นห่วงทางลูกนี่ว่าลูกนี่จะอยู่ทางน้ำไผเนาะ
อืม
นี่เป็นปัญหาเนาะ
ก็จะนั่นแท้
ลูกลูกใส่
อืม อืม
เจ้าก็ว่านั่นนี่เวลาพ่อแม่อยู่พ่อแม่เกลือเวลาพ่อแม่น่ะ ไปบ้านไปเมืองโอ้ยไปตาเสียงวันนอนเมื่อคืนเนาะคิดลูกน้ำตาออกแล้ว
เนาะ
เงินบ่มี
ลูกกับลูก
<coughs>
มันยากบ่มี เฮือนเฮานี่ลูกใส่ เออเฮือนนี่เศร้าเลาะเศร้าคมเจ้าเจ้าคมนี่มุเจ้าทำป่านี่
โดย
มันน่ะว่าเจลอกนี่ลอกนั่น
เป็นดี
เศร้าคมตอนอันอีพ่อยังมีหิวแห้งนี่ไปตัดเม็ดหัวน้ำหาดเนาะเอาเสาคมเนาะมาตั้งเอาอัน
โดย โดย
ไม่รีบเนาะมักใส่ไอ้ตะกี้ตะก้อนนะ
โดยโดย
นี่คือเท่านี้
โดย
เลือดเดิมหันโอ้
พอเฮ็ดเป็นก็บ่เป็นลูกชายก็บ่เป็น
โดย
นั่นท่าแต่พ่อ
โดย
โอ้ยพ่อตาไปสิมือน้ำมือน้ำจิตตาน้ำมือน้ำจิตตายละ
เดี๋ยวนี้เฮา
พัดไปจิละ
เฮามาอยู่นี่นี่ก็ย้อนว่าเฮามาเฮ็ด
ก็ลง
มาเฮ็ดไร่เนาะ
เดี๋ยวไทยหู
มาเฮ็ดไร่เฮ็ดย้อนว่าอยู่พุ่นเฮาก็ หาเงินบ่ได้เนาะอยู่พุ่นเนาะ
อีพ่อเฮ็ดได้นี่
อยู่นี่ก็ตัดหลว
เฮ็ดน้อย
อืม
ตัดฟืนขาย
เฮ็ดน้อย
อยู่พี่นี่ตัดฟืนขายเนาะ
ได้เบี้ยได้เงินก็ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
อืม
อื
เออแต่นั่นแหละ
ซื้อข้าวกิน
ม
เออ
เวลา
อีแม่มันเนี่ย
ตัดหลวตัดฟืน
เยอะ
ตัดดัวตัด
ขายซื้อข้าว
ไทย
พื้น
ลูก
กิน
แม่ตัวเลิกลบเลิก
ขาย
โดย
กะละเราะละ
อืม
ขึ้นมือซ้าย
เราะกะ อามุอามุ
มืออื่นมือฮื้อเฮาตัดฟืนมือนี้เฮาขายมือฮื้อเฮาไป
อืม
มืออื่นมือฮื้อเฮาไปซื้อข้าวกิน
อ๋
ซื้อข้าวมากิน
อันน่ะหาเช้ากินแน่ซะ
อ โดยโดย
ซื้อข้าวซื้อเกลือซื้อแป้งนัว
อืม
ขาย
เออ
หันโอ้
ฟืนเนาะได้ได้เงินก็ไปซื้อข้าวมาเนาะ
เออ เออ
เออซื้อข้าวมา
นั่นหาอยู่บ้านมันบ่มีหาบ่มีเหือบ่มีแห้ง
อืม
ข้าวชิมือเขาแบกข้าวแบกน้ำเฮามันแบกมาได้เท่าแล้ว
โดย
เอาเท่า
โดยโดย
นะ
แก่ก็อยู่
นั่นนั่นนะ
ป้าอยู่เมืองจะนี่
อื
มันลุ
แล้ว
ม
มันโผล่
โดย
เพิ่นกินจีนเฮาบ่ได้กินจีน
โดย
เอาเข้าไปอันนักเข้าไว้นำเฮาบ่ได้แบกนักเข้าไว้นำโอ้ผู้เฒ่าอยู่นำมันเอานมอยากเข้ามันสิตายเอาว่า
<coughs>
อันนี้นออยู่นี้ น่ะนอเหียนออันนอบงนอหยังเฮาเก็บได้ อยู่บ้านเรามันมีรถเอาแล่นบ่บ่ได้กิน
โดยโดย
บ่ได้กิน
เพราะว่าอยู่นี่นี่มันอยู่ในป่าเนาะ
อืมอยู่ในป่า
อืมนี่ป่ะ
อ่าซอกฟืนเก็บหนอหานางเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า อืม
เออซอก
อืมแม่นละ
มากินมาขายเนาะ
เฮ็ดซอกหาเอามาขายได้
อื
มันหา
เท่าใดก็
ม
สบายมีเนี่ยกิน
เอาอืม
โดย
สบาย
อืมแม่น
กินแบบอยู่แบบธรรมชาติเนาะ
เอออยู่
อืม
แต่ว่ายุ่งยากก็คือตอนเวลาเจ็บเป็นเราบ่มีเงินมีคำไปปัวหันเนาะ
ธรรมชาติ
อืม
อืม
อืมแม่นแล้วว่า
อื
ว่าแล้ว
ม
จะดี
แล้วก็อีกอย่างก็สงสารผู้น้อยนี้เนาะ
สงสาร
มันจะขึ้นน้อย
อื
เอาเว้ย
มโดย
สงสารแท้
อันลูกสงสารเด้มัน
ป้าตัวบ่ออก
โดยโดย
มันเพิ่นเด้อ
ห้องแม่ก็บ่ว่าแม่ห้องพ่อก็บ่ว่าพ่อ
อืมอ๋อ
เฮา
ตัวหยะหยะหยะเท่านั้นเนาะ
มันอาย
อ๋อ
ปักปัก จำบอกมันทักน้ำมันหู้แล้ว
เออห่วงนั้น
ตั้งพระเข้าหู้แล้ว
ห้องนั้น
เอาเข้ามาหู้แล้ว เอานำมากินหูมัดล้างถ้วยล้างบงหูมัดสิบปีดู
โดย
สิบปี
อือ
สิบปี
แต่ปากบ่ออก
สิบปีมินี้โอ้
ปากยังบ่ออก
อืม
โดยโดย
ปีนี้โอ้
ไปตั้งเงินตั้งงอกโอ
ความงามก็งามเนาะซำนี้คน
้ยลูกหลานนี่
โดยแม่เนาะ
คันมันเป็นสาว
เขาก็
แม่เนาะ
เออ
ต้องสร้างลูก
อืม
ก็งามโอ้
หลานเนี่ย
ก็มันปลุน่ะ
แม่เนาะ
เฉพาะว่า
แล้วปากบ่ออก
ก็หลายคนปลุหั่นน่ะบ้านพุ่นน่ะ
อันอันทึกอันลูกที่ไม่เคยยังมันทึกลูกหลานเนี่ยพ่อก็
มันลูกหลาแล้วหมดตัวนี้แหละลูกสองคน
พ่อก็เท่าแม่ก็เท่าแล้วนี่ใช่ไหม
โดย
มันไปก็เบื้องไปไปยังตอนนั้นตอนนั้น
โอ้แม่เนาะเนาะถึงลูกหลานแล้วเนาะ
เอออัน
อืมลูก
อืมชื่อ
นี้มันลูก
หลาน
ลูกหลา
หลาลูก
ถ้าว่า
ลูกหลาลูกซก
เพ้อ
บ่มีพ่อแม่นี่ไปอยู่นำอ้ายเอื้อยน้องนี่มื้อเดียวเขาก็สิเบื่อสิซังอีกเนาะ
หั่นละโอ้
เออเออ
เออ
เจ้าเจ้า
แม่นเด้
ขอบใจนำลูกขอบใจ
ว่านั่นแหละ
ไอ้น้องมันมี
ลูกเนาะ บอ
นำลูก
ลาย
กว่าอะไรว่าน้อยลูกก็เข้าใจเองเนาะ
โดยโดยโดย
เจ้าเจ้า
โดย
ใจ
อยู่นำลูกลูกก็บ่มา
อืมอยู่
มาก
อืมเขาก็บ่มัก
นำลูกลูกก็บ่มักอืม
ลูกชายมีสองคนมีเมียแล้ว
อืม
เฮาก็คือกัน
ลูกยิ่งมีอันสามคนมี
อยู่บ่
เนี่ย
ผัวหมดแล้ว
เดียว
ลูกก็จะว่า
โดย
เออ
ลูกชายเนาะผู้หนึ่ง เขาจะว่ามันหมดเนอะ
ลูกชายมีพาดมี
โดย
ทางอานี่ก็จะว่ามันหมดบ่แม่นว่าจะใครหน้าใครตาลูกชายผู้หนึ่งนี่กินยามาพายเว้นซื้อวันนี้มานี่
เพื่อยเอาเมียแล้ว
จำว่าพ่ออยากได้อยากได้รถเอ้ยลูกเอ้ยจังได้รถขนนฟันก็จะได้อยู่ ชุด เงินเฮาซื้อข้าวกินชิมือชิมือยังบ่กุ้ม
โอ้ย เราเริ่มมาแต่เนี่ยป้าเอาจะป้อง
โดย
ไปเอานั่น
ปูนเปิดดีกว่า
ซื้อข้าวกิน
มาบาเวียดไอ้เย็ดนี่ก็ไทยสิ
ฮ่าแต่ได้แน่แน่แน่ไอ้พ่อมื้อนี้ก็ฟ้าฟื้น
แม่เฮาบ่อยู่
อ๋อ
แม่เฮาอยู่
ฟ้าฟื้นแหละ
นี่เนาะ
บอกให้แม่แล้ว
เออฟ้าฟื้นนั่นเพื่อคายนั่นก็มาซื้อข้าวกิน
อืม
เอ้ยลูกเอ้ยจะหุความทุกข์พ่อนี่ คิด ใจจะบ่ปากนั่น
จะลี่กันนี่
โดยโดย
ความพ่อทุกข์เอ้ยทุกข์สิตายเอ้
เฮาก็คือกัน
โดย
ยลูกเอ้ย
เฮากับ
ก็
พ่อเจ้ามาอยู่นี่ก็คือกัน
เดี๋ยวนี้หั่นก็คืออัน
อืม
เฮาก็มาอยู่นี่เนาะแยกจากครอบอ่าแยกจากลูกจากเต้ามาเนาะเพื่อมาเลี้ยงอันผู้น้อยนี้เนาะ
เออ
อืมเลี้ยงผู้น้อยนี่
อยู่ในปางนี่เนาะ อืม
นะ
เอาจังซี่เด้ออันอีพอว่าซั่นก็ ลูกก็จะได้อันน่ะขอตัวกลับก่อนแต่ว่าอันลูกจะเอาเงินให้อีนางน้อยนี่เอาไว้
อืม
ซื้อขนมเขายังกินเนาะเพราะว่าก็สงสารเด็กน้อยนี่นะ
เออเออ
ก็
เชิญเด้อ
พอดีว่าเฮาถือเงินของผู้ใหญ่ใจบุญนี่มา
เออ
มันบ่แม่นเงินเฮาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
อืม
เนาะ
ลูกสงสาร
อ่าเฮาจะเอาเงินให้ผู้น้อยนี่เนาะ
อืม
สงสารพ่อเด้อโอ้
เอาไว้
คือเราบ้านอื่นเมืองไกลนะเฮาพี่นี่ เพื่อนนี่เข้าห้องน้ำห้องนอกเฮาเนี่ยห้องน้ำห้องนอกบ่มีนะ ไปไปปูไปป้าคือตะกี้ตะก่อนแหละมันสมัยตะกี้แหละ ปูไปป้า
เนาะ
ห้องน้ำก็บ่มีห้องนอกก็บ่มีก็โอ้ย กวนเฮาเนาะ ทุกสนี่ก็จะบ่ตายกันนี่อย่างตายคือว่า เพราะว่าผมสุด
ป้าเก็บคนแต่มุนแม่ปะหานนี่
อ่า เฮาเฮาทดลองให้ผู้น้อยผู้น้อยเราจะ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 เอาบ่เนาะ
แม่
เกตเกต
เออลองลอง
น้องเกต
เก็บ
เอาบ่เงิน
เอ็นอ้วนมุ้ยอ่ะอ่ะหมดอันน่ะ
นบนบอาย
ลองขอบใจ
เออ
นบก่อนโอ้
เนาะ
ขอบใจนบ
ขอบใจอายขอบใจ
นบก่อนโอ้
เจ้
แต่
นี่นบมือกัน
นบอ่ะ
จ้าจ้า
จะเนี่ย
เอาบ่เป็นหยังเป็นหยัง
มันมามุ
กี่กี่แต่
เ
ก็เจ็บมันมาจ้า
เอ อ
ออจะนั้นเออ
นบอาย
ขอบใจขอบใจนี่อ่ะ
นบเออเออเออ
ขอบใจ
ขอบใจเนี่ยเออ
เอาไว้
นบเนอ
ใจ
แล้วให้พ่อแม่เก็บไว้ให้เนอะ
อืม
เออ
เออละเออละ
อืม
ในพ่ออันก็คือ
ขอบใจจ้าจ้า
พ่อ
แล้วจ้า
นบเมนะกี่
นนนนนน
พ่ออัน
นบเมนบนบเกีย
นมไอ้นมไอ้นมไอ้นะ
ก็คือเงินส่วนนี้อันเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
นบนบน้ำอ้วนอ้วนปะเตเม
จ้า
อ่าเพิ่นชื่อว่าพี่ราชนีบุญรัตน์
นบ
และก็พจมาน
นบนี่อ้วนปะเตเมมุยอ่ะเตงเลิกนบมานบมักแจอ่ะนบอ่ะ
เพิ่นส่งเงินมาไว้นำเฮาเนาะเฮาก็เอาไว้ให้น้องอัน อ่าหนึ่งแสนกีบเนาะ
เตก็มุนบจากเกียนบนบเกลือ
เอาไว้ให้ทางพ่อแม่เบิ่งแยงนั่นแหละ
เออ
เฮาทดลองเอาให้อัน
เออนบเมนบเมนางนบเมอ่ะจะเป็นนบ
น้องเพิ่นจับเบิ่งซื่อๆว่าเพิ่นจะอันฮู้จัก
กี่ก็อ้วนปะเตมุยโว้ย
ว่า
ปฏิกิริยานำเฮาแนวใดนะ
ลูก ลูกก็น่าว่ะ
ได้เด้อบ่ซั่นนะนะเฮาขอตัวกลับก่อนนะ
เจ้า
เออให้เจ้าเขาเออพ่อเขามาขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนะ
เออขอบใจขอบใจนำลูกเออขอบใจ
เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าเอาแม่เขามาขอบใจเพิ่นนะ
นำลูก
เจ้าเจ้าเจ้า
ขอบใจนำลูกเด้
เจ้าอ่าขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
เออ
<laughs> นะพอเพิ่นส่งเงินมา
เมื่อ
เออ
อืม
มันนานเมื่อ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 ก่อน
ต้องเงิน
อ่าว่าซั่นเฮากลับกันนะ
เลย เอ้ยจ้า
ขอบใจ
เออนักข่าวก็อ้วนเสเกียรติเตงมุนแสนนะ
เกต เกตน้องเกต อ่า
ขอบใจขอบใจ
อ้วนเกียรติ
กลับกันเนอะ
อายขอบใจอายขอบใจอาย
บ๊ายบายวันนี้เป็นบ่บ๊ายบายวันนี้เป็นบ่
ใจสินี่เออ
ใจอ่ะ
อ่า
เออเออเออ
ใจ
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็เฮาก็ได้มาฮู้รายละเอียดเพิ่นเป็นเทียบเพราะว่าเนาะก็คือน้องเกตท่านเป็นเด็กน้อยที่ว่าแบบอ่าขอโทษเนาะพี่น้องเนาะก็คือปัญญาอ่อนเนาะพี่น้องตามที่เฮาสังเกตเบิ่งรูปร่างใบหน้าเนาะก็คือเฮาพบเห็นหลายๆคนเนาะที่เป็นลักษณะนี้นะก็จะ มีปัญหาด้านนี้เนาะก็เฮาก็ได้ช่วยเพิ่นไป หนึ่งแสนกีบเนาะก็คือเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญแหละโอเคเนาะท้ายนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาเนาะขอให้เพิ่นจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเงินคำไหลมาเทมาเนาะสาธุโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดีพี่น้อง